สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Likeสาระ เคยไหมคะ เวลาที่เราดูอนิเมะแล้วเห็นตัวละครบางตัวที่ดูไม่น่าว่าจะเก่ง แต่ไงพอเอาเข้าจริงๆ พลังของพี่แกนะคะ กลับเหลือร้าย ไม่สมกับหน้าตาเลยจริงๆ นี่แหละหน้าที่เขาว่ากันว่า อย่ามองคนที่ภายนอก เพราะแม้ว่าข้างนอกนะคะเขาอาจจะดูผอมเพรียวเปราะบาง จนดูว่าน่าจะอ่อนแอ แต่ที่ไหนได้ล่ะคะ พอเอาเข้าจริงๆ พลังนี่เหลือร้ายจริงๆ และในคลิปนี้นะคะแอดก็เลยรวบรวมเหล่าบรรดาตัวละคร ที่จะทำให้เราต้องมองพวกเขาใหม่แล้วล่ะค่ะ ลองไปชมกันดูนะคะว่าจะมีตัวละครไหนบ้าง ที่พละกำลังไม่สมกับหน้าตาเอาซะเลย ไปชมกันเลยค่ะ คามาโดะ เนซึโกะ จากอนิเมะเรื่องดาบพิฆาตอสูร สาวน้อยคาบไม้ไผ่นะคะ หน้าตาน่ารักที่มาพร้อมกิโมโนสีชมพูคนนี้ แม้ว่าเธอจะดูตัวเล็กๆ น่ารักน่ารัก แต่ทว่าเนซึโกะนั้นนะคะ ถูกมุซานทำร้ายทำให้เธอกลายเป็นปีศาจที่เมื่อระเบิดความโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวล่ะค่ะ โดยเฉพาะเมื่อพี่ชายของเธอนะคะ ถูกทำร้าย หรือว่าพวกพ้องของพี่ชายตกอยู่ในอันตรายเมื่อไหร่แล้วก็เนซึโกะก็พร้อมที่จะระเบิดพลังเข้าไปช่วยเหลือได้เสมอ เรียกได้ว่าอย่าดูถูกผู้หญิงตัวเล็กๆเชียวนะคะ Levi Ackerman จากอนิเมะเรื่อง Attack on Titan พ่อหนุ่มหน้านิ่งหุ่นสะโอดสะอง แถมยังเป็นคนรักสะอาด อย่างพ่อหนุ่มลีวายคนนี้ เขานะคะเป็นคนที่มีอดีตสุดแสนจะมืดมน แต่ถ้าว่าโชคดีนะคะที่ได้ลุงเคนนี่ได้มาฝึกปรือวิชาเอาตัวรอดให้ จากนั้นนะคะเขาก็จากไปทิ้งให้ลีวายใช้ชีวิตเป็นอันธพาลที่มีชื่อเสียงอยู่พักหนึ่งจนกระทั่งได้เข้าร่วมทีมนักสำรวจ และกลายเป็นสุดยอดนักรบมากฝีมือ ซึ่งเห็นตัวเล็กๆแบบนี้ เขานั้นนะคะไม่เคยลังเลที่จะฆ่าไททันเลยแม้แต่น้อย แถมยังดูไม่มีความกลัวด้วยซ้ำไป อย่าว่าแต่ไททันเลยนะคะ แม้แต่คนเลวๆ ลีวายก็ฆ่าได้อย่างโหดเหี้ยมเช่นกัน บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าลีลาการฆ่านี่เท่อย่าบอกใครเชียวล่ะค่ะ คุซาคาเบะ ชินระ จากอนิเมะเรื่องหน่วยผจญคนไฟลุก เด็กหนุ่มนะคะที่มีรูปร่างผอมบาง ดูกระร่องกระแร่ง เหมือนไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรง แถมยังเป็นน้องใหม่นะคะของหน่วย Special Fire Force แต่เขานั้นก็ไม่ค่อยจะยอมใครสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แถมยังมีพลังพิเศษที่สามารถจุดไฟที่เท้าได้อย่างต่อเนื่อง และก็ส่งพลังอีกด้วย จนทำให้เขาสามารถที่จะบินในอากาศ เพิ่มพลังในการเตะ และเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งเขานะคะยังมีสิ่งที่เรียกว่าไฟต้นกำเนิดที่ทำให้พลังของเขานั้นเพิ่มขึ้นไปจากเดิมอีกด้วยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าโหดไม่เบาเลยใช่ไหมล่ะคะ ทันยา เดอกูเรเชฟ จากอนิเมะเรื่องบันทึกสงครามของใหญ่เผด็จการ แม้ว่าจะดูภายนอกนะคะ เธอนั้นเป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ดูราวกับเป็นเทพธิดาตัวน้อยๆ แต่ความจริงแล้ว เธอเคยเป็นผู้ชายที่เกิดในช่วงปี สองพันสิบสาม มาก่อน ซึ่งเขานะคะถูกผลักให้ตกลงบนรางรถไฟ และถูกรถไฟนั้นทับตาย และได้มาเกิดใหม่ในร่างของสาวน้อยร่างเล็ก แต่ด้านนะคะย้อนยุคมาอยู่ในสมรภูมิรบในยุค หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ซะงั้น แต่ด้วยความเฉลียวฉลาด แถมด้วยความทรงจำเมื่อครั้งเคยมีชีวิตอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีทันสมัย จึงทำให้เธอนะคะสามารถที่จะคว้าตำแหน่งสูงๆในกองทัพไป ตั้งแต่อายุไม่ถึง สิบห้า ปี เรียกได้ว่าเธอคือปีศาจร้ายในคราบของเด็กผู้หญิงก็คงจะไม่ผิดหรอกนะคะ คิรัวโซดิก จากอนิเมะเรื่อง Hunter x Hunter เห็นหน้าเคะๆราวกับเด็กอนุบาลแบบนี้ ความจริงแล้วคิรัวนั้นนะคะ เขาเป็นเด็กหนุ่มในตระกูลนักฆ่าที่มีชื่อเสียง ในเรื่องของการลอบสังหารเชียวล่ะค่ะ ซึ่งถูกเลี้ยงดูมานะคะอย่างนักฆ่าตั้งแต่เล็ก โดยฝีมือการลอบสังหารของคิรัวเนี่ยถือได้ว่าอัจฉริยะเลยล่ะค่ะ แต่คิรัวนั้นนะคะ เขาไม่ได้ต้องการที่จะเป็นนักฆ่า แถมอยากจะใช้ชีวิตแบบธรรมดาธรรมดาซะด้วยซ้ำไป เขาก็เลยมาเข้าสมัครสอบฮันเตอร์ แม้ว่าหลายคนอาจจะคิดว่าคิรัวนั้นอาจจะดูเหมือนเด็กทั่วๆไป แต่ความโหดเหี้ยมนะคะในรูปแบบของนักฆ่าก็เรียกได้ว่ายังมีติดตัวและพร้อมจะโผล่ออกมาได้ทุกเมื่อเลยล่ะค่ะ ม็อบจากอนิเมะเรื่องม็อบไซโคร้อย ใครจะไปคิดกันล่ะคะว่าเด็กหนุ่มหน้าตาธรรมดาธรรมดาแถมดูไม่มีอะไรที่โดดเด่นเอาซะเลย อีกทั้งนะคะยังไว้ผมทรงกะลาครอบซะด้วย นี่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นพระเอกแอดคิดว่าคงเป็นได้แค่ตัวประกอบนะคะเนี่ยสำหรับม็อบนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูหน้าตาสุดแสนจะธรรมดาแล้วก็จืดชืด แต่พ่อหนุ่มคนนี้กลับมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ เพราะม็อบเขาเกิดมาพร้อมกับพลังจิตที่เรียกว่าหากพลังจิตของเขาพุ่งพรวดถึงร้อยเมื่อไหร่แล้วก็รับรองเลยนะคะว่าใครก็ฉุดเขาไม่อยู่แล้วล่ะค่ะนาทีนี้ แต่เมื่อเขาเข้าโหมดโหด พี่แกก็ดูเท่ไม่เบาเหมือนกันนะคะ Meliodas จากอนิเมะเรื่อง ศึกตำนานเจ็ดอัศวิน หัวหน้ากลุ่มของเหล่าอัศวินแห่งบาปทั้งเจ็ดและยังเป็นอดีตนะคะของหัวหน้ากลุ่มบัญญัติทั้งสิบประการที่แม้จะดูตัวเล็กๆน่ารักน่ารักจนหลายคนคิดว่าอายุคงยังไม่ถึงหลักสิบแต่ที่ไหนได้ล่ะคะอายุพี่แกเนี่ยปาเข้าไป สามพัน กว่าปีแล้วล่ะค่ะส่วนพลังน่ะล่ะคะไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะนอกจากจะมีพละกำลังที่มหาศาลแล้วเขายังเป็นอมตะและหากว่าตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็พลังของเขาก็จะยิ่งทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นซึ่งต้องแลกมานะคะกับการถูกด้านมืดของปีศาจที่ตัวเองเป็นกลืนกินจิตใจนั่นเองเรียกได้ว่าโหดไม่สมกับรูปร่างหน้าตาเลยใช่ไหมล่ะคะ ออไมจากอนิเมะเรื่อง My Hero Academia ถึงแม้จะดูผอมแห้งแรงน้อยแถมยังมักจะกระอักเลือดตัวเองอยู่ตลอดเวลาจนอยากจะเข้าไปถามพี่แกว่าโดนตัวไหนมาคะพี่แต่อย่าเพิ่งดูถูกไปนะคะเพราะเขาเนี่ยแหละค่ะคือฮีโร่อันดับหนึ่งออไมผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มและพลังความสามารถไร้ขีดจำกัดผู้มอบความหวังให้กับผู้คนอยู่เสมอจนได้รับสมญานามนะคะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพนั่นเองซึ่งเขานะคะมีอัตลักษณ์ประจำตัวที่เรียกว่า One for All ซึ่งสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับคนอื่นได้และคนที่ได้รับพลังนี้ไปก็คือหนุ่มน้อยมิโดริยะอิซึคุผู้น่าสงสารของเรานั่นเองนะคะ เอสคานอร์จากอนิเมะเรื่อง Nanatsu no Taizai อีกเช่นกันนะคะเรียกได้ว่าถ้ามองเผินๆแล้วแล้วก็เราอาจจะคิดว่านี่คงเป็นเพียงแค่ตาลุงผอมแห้งแรงน้อยที่ดูไม่ค่อยจะมีน้ำยาสักเท่าไหร่แต่ทว่าอย่าให้โดนแสงแดดเชียวนะคะเพราะสำหรับเอสคานอร์แล้วพลังของเขานั้นขึ้นอยู่กับดวงอาทิตย์เลยก็ว่าได้ล่ะค่ะเพราะพลังนะคะจะเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาในช่วงยามเช้าจนถึงบ่ายนั่นเองโดยที่ช่วงบ่ายจะมีพลังมากกว่าช่วงเช้าซะด้วยซ้ำไปซึ่งในกลุ่มของเหล่าอัศวินแห่งบาปทั้งเจ็ดเรียกได้ว่าคุณลุงนะคะแกอาจจะแข็งแกร่งมากที่สุดในหมู่ของอัศวินด้วยกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ ไซตามะจากอนิเมะเรื่อง One Punch Man แม้รูปร่างจะดูผอมเพรียวเรียวบาง หัวก็ล้านไม่มีเส้นผม ความจริงแล้วนะคะ เขาก็เป็นเพียงแค่มนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่จับพลัดจับผลูกลายมาเป็นโคตรฮีโร่จอมโหด เพราะเขานะคะบอกว่าเขาผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก นั่นก็คือวิดพื้นร้อยครั้ง ซิทอัพร้อยครั้ง ลุกนั่งร้อยครั้ง แล้วก็วิ่งอีกร้อยกิโลเมตรต่อวัน จนทำให้เขากลายเป็นฮีโร่สายโหดที่ล้มศัตรูได้ภายในหมัดเดียว ว่าแต่ใครจะไปเชื่อล่ะคะเนี่ย ว่าจะทำแบบพี่แกแล้วจะได้เป็นไซตามะเวอร์ชันสองหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะคนที่รู้ดีที่สุดก็คือคนเขียนเองล่ะค่ะ ว่าไหมล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หน้าตาของแต่ละคนเนี่ยบอกเลยนะคะว่าถ้าให้เดาก็คงยากว่าจะมีพละกำลังมากน้อยแค่ไหน เพราะรูปร่างเล็กบ้างละ บอบบางบ้างละ บางคนนะคะก็ดูผอมโซยังกะเล่นของมาเลยล่ะค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ พวกเขาก็มีพลังเหลือร้าย แถมยังเป็นตัวละครหลักซะด้วยซ้ำไปนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ